จากหน้าไพ่นะคะนี่ก็มีเป็น ดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะมีน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุน ตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ก็ครบ12ราศีนะเด่นๆจะมีเป็น ราศี กุมนะก็คือ The Star นะมี The Moon ด้วยนะคะ The Moon ก็จะเป็นมีนนะมี กุม The Star นะคะราศีมีนเป็น The Moon นะแล้วก็ Hierophant คือพฤษภนะแล้วก็มีกรกฎ กับกันนะก็จริงๆครบ12ราศีแต่ว่าเด่น5ราศีเลยก็จะมีเป็น กุมมีน พฤษภกรกฎแล้วก็กันนะคะจากหน้าไพ่อันนี้นะสี Hermit นะนี้เป็น ไพ่ส่องหรือตื่นรู้ได้นะนี่ก็เรียกว่าน่าจะอายุห่างกันมากกว่า10ปีนะเป็นผู้ใหญ่ได้นะคะคนนี้เขาน่าจะอาวุโสกว่าคุณอายุมากกว่าคุณนะอาจจะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะมีการช่วยเหลือกันเรื่อง การงานการเงินอยู่นะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือกันนะใจบุญอยู่นะชอบทำบุญนะแต่จะเห็นว่าสำรับนี้6เหรียญให้ไม่เท่ากันนะค่อนข้างลำเอียงอยู่นะคะคนนี้แต่ว่าเขาก็เรียกว่าน่าจะอายุมากกว่าคุณเกิน10ปีเลยนะคะเป็น Hermit นะคะส่องอยู่หรือว่า มีอะไรที่เรียกว่าในความสัมพันธ์นะคะที่ผ่านมา ช่วยเหลือกันในเรื่องการงานการเงินแต่ว่ามีสถานะไม่ชัดเจนนะเพราะว่าเป็น The Moon นะ The Moon คือไม่ชัดเจนนะแล้วอันนี้มันมี3ดาบอีกนะก็เรียกว่า3ดาบนะมันลบ9ดาบเหลือ6ดาบนะลึกๆแล้วในความหมายโดยในยังไปต่อได้นะเขายังคิดจะไปต่อโดยที่จะทิ้งปัญหาเดิมไว้นะเพราะว่า3มาลบ9จะเหลือ6ดาบ6ดาบก็คือทิ้งปัญหาเดิมไว้แล้ว move on เดินหน้าต่อลงเรือลำเดียวไปต่อได้นะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยด้วยความ เจ้าชู้ความเก้าถ้วยนะคะมันคือไพ่ของคนเจ้าชู้พวกสายปาร์ตี้สำมะเลเทเมาอยู่แล้วนะแล้วก็คนเข้าหาเยอะทำให้มันสับรางไม่ทันก็ได้นะมา3ดาบขึ้นมาเลยนะด้วยความที่ ก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองโสดฮอตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแทนไพ่เพศ LGBT ด้วยนะไพ่9ถ้วยนะก็เรียกว่าเป็นพวกเจ้าสำราญสายปาร์ตี้คนเข้าหาเยอะนะหวานไปทั่วแล้วก็มีปัญหารักสามเศร้านะพอคุณรู้เนี่ยก็9ดาบนะก็ เขาอาจจะเครียดคิดมากกังวลก็ได้นะว่าคุณจะเลิกกับเขาหรือเปล่านะคะ ก็สลับพลังงานได้นะถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะคาสโนวาคาสโนวีนะแต่ว่า จะไปต่อกันได้นะเพราะว่า9มาลบ3ยังเหลือ6ดาบนะ9ไม้นะ9ไม้มีการ ยึดไว้สิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้ายังคว้าไม้หนึ่งอยู่อาจจะถึงแม้มีปัญหาก็ยัง ไม่ได้ทอดทิ้งคุณนะก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคุณยังเป็น The Star สำหรับเขานะคะยังเป็นความหวังกับเขานะแล้วก็อาจจะมีปากเสียงมีความขี้หึงกันได้นะกระฟัดกระเฟียดอยู่นะเพราะว่าไอ้ความเจ้าชู้ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะทำให้เป็น Knight of Swords นะ Knight of Swords เป็นดาบนะคือธาตุลมแล้วก็จะพูดจาไม่ค่อยเพราะนะขี้หึงด้วยนะหึงหวงแล้วก็ ทะเลาะมีปากเสียงกันนะคะเพราะไอ้เรื่องสามเส้าแล้วก็ความเจ้าชู้ของเขานะหรือของคุณก็ได้แต่ว่าคุณยังเป็น The Star ในใจเขาเขาก็ยังคว้าไม้หนึ่งอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีโลกส่วนตัวแล้วก็ปิดกั้นไม่ได้บอกทุกเรื่องกับคุณนะจะเห็นว่าก้าวไม้เนี่ยคว้าไว้ไม้หนึ่งเหมือนกับเขามีโลกส่วนตัวแล้วก็มีบางอย่างที่ ไม่ได้บอกคุณแต่ว่าคว้าไว้อยู่นะ กรกฎนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบหรือว่าคนต่างแดนนะได้นะอันนี้ก็เรียกว่าจะมีการ action หรือว่าเจรจาในการพูดคุยหรือการต่อสู้นะคะ ต่อสู้แข่งขันนะซึ่งมี Hierophant มาขยายกับ Queen of Cups นะคะเรียกว่าคุณยังนั่งอยู่ในใจเขานะยังมีผลต่อใจมีอิทธิพลต่อใจเขานะคะเขาก็มีความสำนึกผิดอยู่นะถึงได้คิดว่า ยังจะไปต่อกับคุณนะก็เป็น Chariot เป็นคู่ที่เหนื่อยนะคะแต่ว่าก็ต้องฝ่าฟันไปกันด้วยนะเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งคุณนะคะแต่ว่าอาจจะด้วยความเจ้าชู้ของเขาเนี่ยก็ต้องมาเคลียร์นะหรือไม่นี้อาจจะกำลัง มีคู่แข่งอยู่ก็ได้นะเพราะว่านี้มีสฟิงค์2ตัวมีสีดำกับสีขาวนะก็ต้อง ไป ต่อสู้นะคะหรือว่าแก้ไขในปัญหาของความสัมพันธ์นะคะแต่ว่ามีไพ่คู่บุญขึ้นมาหรือไม่นี้ก็คือไพ่มีความรู้สึกสำนึกผิดอยู่นะถ้า Hierophant ขึ้นมานะเพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่นะยังเห็นใจคุณอยู่นะก็ยัง มีความเรียกว่าคุณมีอิทธิพลกับใจของเขาแล้วก็มีสามัญสำนึกอยู่เขาก็เดี๋ยวจะมาเคลียร์หรือไม่ก็คือกลัวจะมีคนแย่งไปนะ Chariot ก็เลยต้อง กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแม้ว่าปกติเราจะ สำเร็จเทเมาไปหวานอะไรทั่วก็แล้วแต่นะผู้หญิงเข้าหาเยอะหรือผู้ชายเพียบอยู่นะคะทีนี้ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ